หลายหน่วยงานร่วมมอบรางวัลให้กับเด็กชายณัฐวุฒิงามขำหลังจากเก็บสร้อยคอทองคำหนัก 5 บาทและพระเลี่ยมทองมูลค่าหลายแสนบาทได้แล้วคืนเจ้าของค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาล 1 วัดเทวสังฆาราม พันตำรวจเอกสมศักดิ์สุวรรณฉิม หัวหน้าพนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิ สภ.เมืองกาญจนบุรี มอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติพร้อมด้วย นางเบญจวรรณเปรมประยูรนายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรี มอบรางวัลแห่งความดี และนายธีรวุฒิวศินนิติวงศ์ผู้บริหารบริษัทนิยมศิลป์ไฮไฟแอนด์สตูดิโอจำกัดมอบทุนการศึกษาจำนวน 20,000 บาท ให้แก่เด็กชายณัฐวุฒิงามขำ ซึ่งกำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนเทศบาล 1 วัดเทวสังฆาราม บุตรชายของนายสุรจียุทธวารีชัย ที่ได้ทำความดีมีความซื่อสัตย์เก็บสร้อยคอทองคำหนัก 5 บาท และพระเลี่ยมทองมูลค่าหลายแสนบาทได้ ที่สนามกีฬาสวนสมเด็จพระสังฆราช เมื่อช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2558 ที่ผ่านมา และนำส่งคืนเจ้าของได้สำเร็จโดยมีนางสาวสมเพชรธนโชติวัฒนศิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 1 นางกัญญพัฒน์คงคาสุริฉาย นางดุจดาวจิตใจรองผู้อำนวยการ และนางมนรักษาตระกูลโอสถครูประจำชั้น ร้อยตำรวจโทสกุลเอี่ยมบุญลือพนักงานสอบสวนสภ.เมืองกาญจนบุรี สื่อมวลชนร่วมเป็นสักขีพยาน พันตำรวจเอกสมศักดิ์กล่าวว่านับเป็นการกระทำที่ดีที่เยาวชนได้รับการปลูกฝังให้คิดดีทำดีและเป็นแบบอย่างที่ดีและขอชื่นชมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้ดูแลอบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นคนดีด้านนางเบญจวรรณเปรมประยูรกล่าวอีกว่าเป็นความภาคภูมิใจของเราชาวเทศบาลเมืองกาญจนบุรีที่ลูกหลานมีความซื่อสัตย์และทำความดีอย่างนี้ขอขอบคุณทุกฝ่ายทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจคณะผู้บริหารโรงเรียนคณะครูที่อบรมสั่งสอนให้มีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพอย่างนี้นายธีรวุฒิกล่าวเสริมว่าตนไปออกกำลังกายที่สวนสมเด็จพระสังฆราชแล้วทำสร้อยคอหล่นหายไปคิดตลอดว่าคงไม่ได้คืนเพราะคนเยอะและไม่ทราบไม่แน่ใจว่าหล่นหายที่ตรงไหนจนกระทั่งได้รับการประสานจากทุกฝ่ายจึงได้สร้อยคืนมาและทราบว่าเด็กชายณัฐวุฒิเป็นคนเจอและเก็บส่งให้ยิ่งรู้สึกตื้นตันใจเป็นอย่างมากที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนต่อไปค่ะ